เพราะว่า
ช่างตุ้มสวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันที่
ถ้าถ้าใส่ล้อปกติ
สามสิบพฤศจิกายนค่ะ
รุ่นรุ่นนี้ผมไม่ใส่เลยแต่มันแถมมานะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
มันแถมมา
วันนี้เราอยู่กันที่เพชรบูรณ์ค่ะมาส่งเครื่องแซมสิบนะคะ
แต่ผมไม่เคยใส่
สองระบบสี
เพราะว่าเวลาเราซ่อมเครื่องลูกค้าเราจะมองเห็นภาพเลยว่า
และบดนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันคัดพันธุ์ข้าวด้วยนะคะ
มันพังเพราะอะไร
เราอยู่กันที่บ้านนายมค่ะ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นี่เอง
พังพังเพราะล้อนะครับ ส่วนใหญ่เพราะว่าหนึ่งเราต้อง
มาส่งให้กับคุณแม่บุญชอบนะคะ
ทำจุดร่อนให้มันร่อนแรงขึ้น เพราะว่าร่อน ล้อกินไปแล้วครึ่งนึงนะ
เราแยกประกอบมานะคะ จากอุดรธานีค่ะ แยกประกอบมาเดี๋ยวจะมาประกอบที่นี่เลยนะคะ กะว่าคืนนี้นะคะ นอนที่เพชรบูรณ์เลย ค่ะ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ มาลองเทส
โอ้รุ่นนี้ถ้าประกอบเสร็จเนี่ยโคตรใหญ่มาก
สีข้าวด้วยนะคะ
เกิน
โอเค
สิบห้า
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา
นะเนี่ย เวลาสีข้าวครับ
แนะนำลูกค้าใช้งานกันนะคะ
สิบห้าสิบหก ได้ แต่เพดานสูงสุดมันจะยี่สิบสามผมก็เลยติดยี่สิบไว้ให้มันตัด เนาะตัดก่อนไหมอะครับว่าไม่มีไหมมอเตอร์ถ้าถ้าถ้ามีปัญหาซ่อมได้หมด ทีนี้เวลาสีข้าว ดึงมาด้านหน้า หยุดอยู่ตรงกลาง ครับบดดึงไปข้างหลัง ครับ ไม่ต้องสับเบานะครับสับปักเลย ผมจะสอนคัดพันธุ์ข้าวก่อน คัดพันธุ์ข้าว
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเทส วิธีการใช้งานคัดพันธุ์ข้าวกันก่อนนะคะ ค่ะ เอาข้าวขึ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ถ้าคัดพันธุ์ข้าวเนาะ
ให้เรามาที่ตัวข้างๆ
คัดพันธุ์ข้าวแม่ผลักผลักตัวนี้เนี่ยเข้าให้สุด ครับ
ด้วยว่า
เลยครับ
ถ่ายไว้
แม่ไม่ถ่ายก็ได้แม่ฟังผมก็ได้แล้วแม่เขียนเขียนได้เลย
ว่า ยักษ์
ปากกาเมจิกเราอยู่ไหน
โอ้ตัวนี้ก็นี่ออกเอา
อ่ะแม่เป็นคนเขียน เอาตามที่แม่เข้าใจเนาะ ถ้าเราจะคัดพันธุ์ข้าวนะครับ
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยถ้าเราสีข้าวมันมันจะดึงออกดึงออกมาอย่างนี้ ถ้าคัดพันธุ์ข้าวเลื่อนเข้าไป
อยากจะมา
อ่าแม่เขียนตามเลย
เข้าได้
เขียนได้เนาะ
ถ้าถ้ามีเข้าดึงออกมา ถ้าถ้าคัดเข้าจะตายออก
ถ้าคัดพันธุ์ข้าว เข้าไปให้สุด แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้ตรงนี้ครับ ถ้าสีข้าวดึงขึ้น
ผัดข้าว
ถ้าถ้าสีข้าวดึงขึ้น ลมมันจะมาฝั่งนี้
ขอขอค่ะขอขอขอ ขอค่ะ
ทีนี้ครับ ถ้าสีข้าวปุ๊บแม่เช็คลมตรงนี้ก็ได้ ถ้าสีข้าวเราเอาขึ้นสุด ถ้าคัดพันข้าวเราดึงลงให้สุด
โอ้โหลองลอง
เช็คอย่างนี้ก็ได้เอาง่ายๆครับเลื่อนขึ้นผมว่าเลื่อนขึ้นเราดูลม ถ้าลมมาฝั่งนี้แสดงว่าอ๋อคัดพันข้าว ถ้าลมมาฝั่งนี้แสดงว่าสีข้าว ทีนี้ แค่ปล่อยข้าวได้เลย
ปล่อยพันข้าว คัดพันข้าว
อันนี้ลูกเล่นผมนะ อันนี้ถือว่าลมมันเบาเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นลูกเล่นผมปุ๊บ ข้าวข้าวไม่ตึงเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ลูกเล่นผมถ้าแม่อยากได้ลมลมแรงขึ้น แม่หาอะไรค้ำค้ำหน้าแปลงไว้เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ผมว่าตอนนี้มันได้ลมแค่นี้แค่หกรูปุ๊บผมเอาลมเข้าอีก ลมมันจะแรงขึ้น เนี่ยผมทำให้มันอ้าเนี่ยตรงนี้อ้าขึ้น
โอ
นู่น้พ่อดูหนุนลม
โอ้มันมามันไหลแรง
ใช่นู่นลมไปนู่นเลยทีนี้
เออ
ลองเอาลม
เราก็เลือกดู
แม่หาอะไรค้ำไว้ก็ได้ค้ำตรงนี้เอาค้ำตรงนี้ปุ๊บแล้วมาเล่นตรงนี้เอาถ้าเกิดว่ามีเม็ดตึงลงตรงนี้เนาะพ่อเนาะ ถ้ามีเม็ดตึงลงตรงนี้
อร่อยอย่างนี้ตัวมาก
ถ้ามีเม็ดตึงลงตรงนี้เนี่ยพ่อเลื่อนขึ้นค่อยๆเลื่อนขึ้นเอาจุดที่มันพอดีอ่ะ ครับเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงเม็ดตึงมันลงเนาะ พ่อเลื่อนขึ้นเลยเลื่อนขึ้นเอาจุดที่มันพอดี ครับส่วนมากผมจะทำให้ลมมันแรง ลมมันแรงแล้วเรามาเล่นตรงนี้เอาจะง่าย
อันเราสวยเนาะ
แต่ถ้าเราไม่เปิดหน้าแปลงลมมันเบาเราทำยาก
เน้นรีบจะเป่าออกทางนี้หมดเลยค่ะแม่
เนี่ยเม็ด เม็ดที่ไม่ตึงจะไปหมดเลย แต่อันนี้เรา มันมีเม็ดตึงออกเรายังเอาไปให้ไก่ได้ไหมพี่ไก่พ่อ ปกติมันจะให้เม็ดเม็ดตึงเนี่ยลงตรงนี้ แต่ว่าเราเราทำลมมันแรงมันจะสะอาด
อ่า
เนี่ยขั้นทำเราปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องปล่อยแรงครับปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ถ้าหาอะไรค้ำไว้เราก็จะไม่ได้จับตรงนี้ เราก็
พวกเศษฟางอะไรก็ออกทางนี้หมดเลยค่ะ
แม่เข้าใจอยู่เนาะขัดเอาแค่นี้เนาะครับ ไอ้เศษฟางเล็กๆพวกนี้มันมันจะไม่ค่อยเลื่อนออกมานะแม่เราหยิบออกได้เลย ทีนี้เราจะสีเราเลื่อนขึ้นทีนี้ครับเลื่อนขึ้น เออเลื่อนจุดนี้แล้วก็ไปเลื่อนข้างหลังออก เอาให้สุด เราล็อกไว้ครับ เอาถังสีดำครับแม่ สีดำก็ได้ ครับทีนี้ตรงนี้แม่ปล่อยไว้เลย ถ้าเป็นผมผมปล่อยไว้ครึ่งนึง ผมเลื่อนออกมาสักครึ่งนึงก่อน แล้วคลายจุดนี้ให้อ่อน ผมจะคลายให้อ่อนเลย คลายด้านซ้ายมือนะแม่ไม่ขัดไม่ขัดด้านซ้ายมือ ขัดขวามือไม่ขัดซ้ายมือ คลายไว้ปุ๊บคลายด้านซ้ายมือออกปุ๊บสปริงมันจะอ่อนอย่างเนี้ยมันจะอ่อนอ่อนอย่างเงี้ยเลย ทีนี้เราปล่อยเข้าก่อน ปล่อยเข้าแรกๆแม่ไม่ต้องไปสนใจมันออกมาเป็นยังไงทั้งมัน สมมติว่าแม่ปล่อยตรงนี้ได้แล้วเนาะครับ แล้วแม่คลายน็อตหางปลาออกมาเริ่มหมุนขวามือเลยผมจะเกลียวช้าๆ ขวามือ ขวามือ
รอดูให้มันสะอาดก่อนนะคะแม่
เนี่ย ได้จุดที่ชอบแล้วแม่ล็อกเลย ล็อกล็อกหางปลาเข้าไปเลย
ข้าวเม็ดสวยมากเลยแม่ข้าวเม็ดสวยมากเลย
เอาเขามาเขามาค่ะ
อ๋อ
เวลาเขียว
อ๋อค่ะ
ต้องไม่อย่าลืมนะพ่อ แม่ได้จุดที่ชอบแล้วแม่ล็อกล็อกหางปลาเลย เพราะข้าวนี่สวยมาก
เอาขึ้นให้หน่อยเอา ไอ้พวกที่เป็นกากที่ออกมาแรกๆเราเอาขึ้นข้างบนได้เลยนะคะ
แรกๆเราเอาขึ้นเลย
เอาเอาขึ้นแล้วเราคนผสมกับข้าวเปลือก
แม่อย่าไปเทครั้งเดียวนะแม่ทำอย่างนี้ครับ
คนคนคนให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากันเดี๋ยวมันไอ้ไอ้ไอ้ที่เราสีไปเนี่ยมันจะลงแรงไป
ข้าวค่อนข้างเม็ดสวยมากเลยนะคะเป็นข้าวเจ้า เม็ดสวยค่ะแม่ กากได้พอดีเลย
เนี่ยแม่สังเกตกระแสไฟตรงนี้ด้านล่างนี่ครับเวลามันทำงานเนี่ย อันนี้ผมปล่อยหมดแล้วนะ อันนี้คือปล่อยเร็วสุดแล้วนะครับเนี่ยแม่ดูกระแสไฟด้านล่างนี่ครับ ถ้ามันสูงถึงสิบหกเจ็ดเนี่ยให้แม่ผ่อนตรงนี้ลง แล้วก็คลายหน้าแปนออกนิดหน่อยก็ได้ไม่ไม่เข้าครับถ้ามันร้อนแสดงว่ามันหนักแล้วมันทำงานหนัก นี่ใครบอกด้านซ้ายมือ เอาจุดที่ชอบแล้วแม่ กระแสแอมมันก็จะลดลง ดูนะครับ เห็นไหมกระแสแอมขยับเลย
ข้าวดีมากเลย
เนาะ เนี่ยตัวนี้สิบแอมป์เนี่ยร้อยแอมป์เอง เท่ากับเครื่องซักผ้า
อันนี้มันเป็นข้าวปลายค่ะแม่ข้าวข้าว ข้าวที่สอง
ข้าวหัก แต่ถ้าแม่อยากร่อน
ข้าวหักข้าวที่สอง
ร่อนเอาเม็ดข้าวหักเยอะเนาะ แม่ผลักให้มันร่อนตั้งแต่นี้ แต่ส่วนมากถ้าไม่มีเม็ดหญ้าเยอะผมก็จะปล่อยผ่าน ผมก็จะปล่อยผ่านเลย ให้มันตกแถวนี้ เม็ดหญ้ามันก็จะลงตรงนี้หรือลงตรงนี้
หนึ่ง สองสาม
นี่ผมทำให้มันไม่ได้มานะ นี่ผมทำให้ถ้าเกิดว่าแม่อยากคัดคัดเม็ดข้าวสวยๆจริงๆเนี่ย เนี่ยแม่ก็ให้มันตกแถวนี้เลย มันก็จะร่อนมาตั้งแต่ตรงนี้ แต่ถ้าแม่ว่ามันไปข้าวตรงนี้เยอะเนี่ยแม่ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านเลย
อ๋อมันที่แบบ เข้าดูเรื่องว่าเข้า
ขอแค่เราปล่อยปล่อยข้าวก่อนนะครับ แค่สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าข้าวตรงนี้ไม่ไหลเนาะ ข้าวตรงนี้ไม่ไหลไม่ไหลลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยังมันยังไหลอยู่ให้แม่ขยับตรงนี้เลยขยับเข้าขยับออก แล้วมันก็จะไหล เพราะว่าของแม่เป็นมาอย่างนี้เผื่อมันตกลงมา
โอ้ยเขาเป็นที่ตอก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 มา โอ้ยตอกมันของที่เยอะนะของเยอะนะ
ถ้าเราปล่อยข้าวตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เรามาเล่นตรงนี้ออก ถ้าเกิดว่ามันเหนียวเหนียวมีข้าวเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยแม่เอามือลูบออกเลย ถ้าเกิดว่าไม่เอามือลูบนะแม่สมมติว่ามันเหนียวเนี่ยมันจะดูดกลับเห็นไหมครับ มันจะดูดกลับในทางแกบ ให้เราทำความสะอาดนะครับเนี่ยเอามือลูบนี่แหละ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นข้าวใหม่ยางเยอะ ข้าวมีแต่เม็ด สวยมาก
ข้าวเม็ดสวย ข้าวเม็ดดีมากเลย
นี่ของเขาก็จะเป็นเขารุ่นด้วยนะ
ใช่
เข้ามาเรื่องของ
อันนี้นี่คือเครื่องใหม่นะผมยังไม่เห็นมา ถ้าเกิดว่าผมได้สักสองสามกระสอบเม็ด ลงตัวกว่านี้อีก ไปได้เท่านี้นะ
หัว
ว่าข้าวยังไม่ไม่ไหล แม่ก็ขยับ
เดี๋ยว
อันนี้
มัน
อันนี้ข้าวพันธุ์แม่
พันธุ์ไหน ถ้าว่ามันเหลืองพันธุ์อะไรเนี่ย
แม่แม่แม่เลือก
ไอ้ของมันเลย
ของมะลิใช่ไหม
ขอแค่อยากให้ข้าวมาตรงนี้
ร้อนก็ดู เพราะว่า
เพิ่งเอามาปลูกปีแรกเหรอแม่
คือเพราะว่าที่
เราจะเป็นต้องให้เอาออกมาเพราะว่าแม่ทำแบบ
เดี๋ยวสักสามวันที่อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเอามาถึงมันจะเป็นตัวขนาดเลยเนาะ
ค่ะใช่ใช่
เพราะว่านี่เราแก่ลองเป็นปุ๊บ
เนี่ยถ้ามัน
อ่า
เขาไม่ถึงเลยไง
ละออ
แสดงว่าชื้นอยู่ใช่ไหมเนี่ยแม่
โอ้มันตื้นนะ
โอ้ขนาดชื้นยังยัง
มันก็
ขนาดชื้นยังข้าวสวยขนาดนี้เลยนะแม่นะ
มันจะไม่คืนตัวค่ะคืนตัวเม็ดมันจะ สางเลยนะเนาะ
จ้า
มันจะเป็นตัวใครตัวมันเลยเนาะมันก็จะนั่นเลยอ่ะ
อ๋อ
ใหญ่หรือว่าตากก็สองสามแดดเนาะ
ใช่ค่ะ
เราไปไรก็สิบวันเพื่อไหลก็น่าจะยุ่งก็จะมันจะสวย
จ้า สองสามแดดอะพอดีแม่
นี่มาแล้วนี่มาตากแค่บ้างเหนียวไม่พอวันเลย
แต่ถ้ามันเร็วขึ้นมันก็จะไป
เป็นเทศกาลของข้าวเนาะละเหลามาเลย เราเด่นมาก็
แต่ถ้าเราดันเข้าไปยังไงก็ข้าวก็ไม่ลง เพราะว่าตา
แล้วตากเป็น
นี่ขนาดข้าวแม่ตากไม่ได้นะหนูอ่ะ แม่ว่าแม่ตากวันเดียวเอง
สามพอวัน
สุดยอดแล้วเนี่ยแม่
สามพอวัน
ข้าวสุดยอดแล้วเนี่ยบอกแม่คอนเลย
ข้าวสวยมากเลยนะ
หอมมะลิ สวย ถ้าว่าจะคิดวันเนาะเม็ดเป็นตัวเดี๋ยวเลย
บอกพันแม่ให้ต้องกระสอบเลยนะครับ
แม่นี่ของแม่
บอกพันแม่ให้ต้องกระสอบเลยนะ ข้าวสวยมากเลย ถ้ามันไหลเยอะปุ๊บก็เลื่อนขึ้นไป แต่ว่ามันจะ ขอขออย่างเดียวขอสองข้าวมันว่า เวลาเล่นไหนก็ประมาณนี้ผมก็บอก เขาต้องไปไหน เอาขึ้นกระสอบอย่างไม่เข้า อย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นโรงสีใหญ่ไปได้จะหาที่ โรงสีใหญ่ไปได้จะมีรถอะไรเนาะ ไปที่โรงสีใหญ่แต่เราเป็นไม่ได้ก็ ก็หาหาเนาะ
จ้า
ถ้ามันหมุนแล้วปิดได้เลยปิดได้เลยพ่อปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ เลื่อนลง แล้วก็บีบหน้าแปนให้ข้าวออกมา
บีบเลยนะคะพ่อบีบตรงนั้นเลย
บีบเลยบีบตรงนี้นะครับบีบปึ๊บกดเข้าไปข้าวไหลออก
โอ้ดีแล้วมัน
ข้าวไหลออกปุ๊บ แล้วเราก็คลายหน้าแปลนออก อย่าให้สปริง
ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับเครื่องนี้ส่งที่
แล้วสปริงมันกดเป็นแต่ภาระแล้ว จะทำให้เราได้เปลี่ยน
บ้านนายมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยน เราคลายออก
หากท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ
เมื่อเพื่อเมื่อพ่อเลิกใช้นะวันนี้สมมติว่าพ่อจะเลิกสีแล้วเนี่ย
อยากจะได้เครื่องสีข้าวนะคะ ที่มีคุณภาพประกอบโดยช่างที่มีฝีมือนะคะ
เราเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแค่อ้าเลยบีบอ้า
แล้วก็ใช้งานนานๆนะคะ สามารถโทรปรึกษาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์
เครื่องสีแพงเหมือนกันครับบีบอ้า
ศูนย์ เก้า ห้าหนึ่ง
บีบอ้าแล้วก็เลื่อนสายพานข้างหลัง
หกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ
ครับพอพ่อจะสตาร์ทไปใช่ไหมเนาะหรือว่ามันแก๊สแล้วเนี่ย
ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าสอบถามได้เลยค่ะข้อมูล
พอพ่อจะสตาร์ทไปก็บีบอ้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เอาเบรกเกอร์
แล้วก็ ก่อนการตัดสินใจซื้อนะคะ ทุกครั้งเราก็ต้องเก็บเกี่ยวข้อมูล อ่าการใช้งานเครื่องให้ดีนะคะ
สีเสียบปุ๊บนะแม่ สีเสียบปุ๊บเราปิดระบบทั้งหมดปิดระบบทั้งหมด
ศึกษาการใช้งานเครื่อง การประกอบที่ได้คุณภาพนะคะ
ตรงนี้
แล้วก็มอเตอร์ที่ได้คุณภาพ
แล้วก็
ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณแม่บ้านนายมคุณแม่บุญชอบ
บีบตรงนี้ครับเนี่ย บีบอ้า ไล่ข้าวออก แล้วก็คลายคลายขอบด้านซ้าย อย่าให้สปริงกด
มากๆนะคะ ที่เลือกใช้บริการเรานะคะ
ให้สปอร์ตนี้แต่แค่นี้เรา อ่า
สำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อเราใช้วัน วันต่อไปปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาขยับตรงนี้ละปล่อยแค่ข้าวลงปุ๊บ